เคยเป็นกันไหมครับ เปิดสลิปเงินเดือนมาปุ๊บ เอ๊ะ ทำไมตัวเลขที่เรารับจริงเนี่ย มันน้อยกว่าที่ตกลงกันไว้อะปัญหาสุดคลาสสิกของคนทำงานเลยนะครับเรื่องนี้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันให้เคลียร์ไปเลยค่ะว่า การหักเงินเดือนแบบไหนที่ทำได้ แบบไหนที่นายจ้างทำไม่ได้เด็ดขาด ซึ่งเราจะอิงจากคำตัดสินจริง ๆ ของศาลแรงงานในบ้านเราเลย ผมว่าคำถามนี้มันโดนใจมนุษย์เงินเดือนแทบทุกคนเลยนะ พอเห็นตัวเลขสุดท้ายในสลิป แล้วก็อดคิดไม่ได้ว่า เอ๊ะเงินเรามันหายไปไหนนะ ถึงจะดูเหมือนเป็นเรื่องธรรมดานะครับ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยมันมีรายละเอียดทางกฎหมายซ่อนอยู่เพียบเลยล่ะครับ และนี่แหละครับคือประเด็นสำคัญของเรื่องทั้งหมดเลย เพราะว่าการหักเงินเดือนเนี่ยไม่ใช่นายจ้างจะนึกอยากทำอะไรก็ทำได้ตามใจชอบนะครับ กฎหมายแรงงานของไทยเราเนี่ยเขาคุ้มครองเรื่องนี้ไว้แบบชัดเจนมากๆ ซึ่งบางทีนะครับการหักเงินที่ดูเหมือนจะสมเหตุสมผล กลับกลายเป็นว่าผิดกฎหมายซะอย่างนั้นเลย เอาล่ะครับ เรามาเริ่มกันที่หัวใจของเรื่องนี้กันก่อนเลยดีกว่า นั่นก็คือหลักการพื้นฐานที่กฎหมายเขาวางเอาไว้ เพื่อปกป้องเงินทุกบาททุกสตางค์ที่พนักงานคนหนึ่งควรจะได้รับครับ โอ้โห อันนี้คือชัดเจนมากๆเลยนะครับ กฎหมายเขาตั้งต้นไว้เลยว่า ห้ามหัก ไม่ว่าจะเป็นค่าจ้าง ค่าโอทีหรือว่าค่าทำงานในวันหยุด นี่คือกฎเหล็กข้อแรกเลยครับ ที่นายจ้างไม่มีสิทธิ์จะมาหักเงินพวกนี้จากพนักงานตามใจชอบได้ และทำไมกฎหมายต้องเข้มขนาดนี้ คือเบื้องหลังมันลึกซึ้งกว่าที่คิดนะครับ ศาลเคยให้เหตุผลไว้อย่างน่าสนใจเลยว่า ที่ต้องมีกฎข้อนี้ก็เพื่อปกป้องความสามารถในการใช้ชีวิตของลูกจ้าง ให้มั่นใจว่าทุกคนจะมีเงินพอสำหรับปัจจัยพื้นฐาน พูดง่าย ๆ คือ มันไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลข แต่มันคือเรื่องคุณภาพชีวิตของคนคนหนึ่งเลยทีเดียวครับ ทีนี้พอเรารู้กฎหลักแล้วใช่ไหมครับ คราวนี้มาดูกันดีกว่าว่า ในชีวิตจริงเนี่ย มีอะไรบ้างที่นายจ้างมักจะเอามาเป็นเหตุผลในการหักเงินเดือน แต่ศาลแรงงานตัดสินแล้วว่า ไม่ได้ทำแบบนี้ไม่ได้ ซึ่งผมว่าบางข้อนี่อาจจะทำให้หลายคนเซอร์ไพรส์เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นค่าอบรมที่จำเป็นต่องาน ค่าใบอนุญาตทำงาน หรือแม้กระทั่งค่าธรรมเนียมโอนเงินเดือนเข้าบัญชีเราเนี่ยแหละครับ ทั้งหมดนี้ศาลมองว่าเป็นค่าใช้จ่ายในการทำธุรกิจของนายจ้าง ไม่สามารถผลักภาระมาให้ลูกจ้างได้ รวมไปถึงการหักเงินกรณีขาดงานสำหรับพนักงานรายเดือน หรือเงินเก็บสะสม ที่นายจ้างตั้งกฎมาหักเอง โดยไม่ได้ผ่านกองทุนที่ถูกต้องตามกฎหมาย อันนี้ก็ถือว่าผิดเหมือนกันครับ เรามาดูเคสจริง ๆ ที่เกิดขึ้นกันดีกว่าครับ จะได้เห็นภาพชัดๆเลย อย่างเคสแรก ร้านเสริมสวยแห่งหนึ่งส่งพนักงานไปอบรม แล้วจะมาหักค่าอบรมจากเงินเดือนสุดท้าย แบบนี้ศาลบอกว่าทำไม่ได้นะครับ เพราะการอบรมมันเป็นประโยชน์กับร้านโดยตรง หรืออีกกรณีหนึ่งค่าใช้จ่ายในการทำวีซ่าหรือใบอนุญาตทำงาน ก็เป็นความรับผิดชอบของนายจ้างเหมือนกัน จะมาหักจากเงินของลูกจ้างไม่ได้ครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ถึงแม้ว่ากฎหลักคือห้ามหัก แต่กฎหมายเขาก็ไม่ได้ปิดประตูตายซะทีเดียว มันก็ยังมีข้อยกเว้นบางอย่างที่อนุญาตให้นายจ้างหักเงินเดือนได้อยู่ แต่ต้องบอกว่ามีแต่ตัวใหญ่ ๆ เลยคือ ต้องเป็นไปตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้เป๊ะๆเท่านั้นครับ เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง เห็นเลขศูนย์บนจอนี่ไหมครับ นี่คือยอดเงินเดือนสุทธิที่พนักงานคนหนึ่งเคยได้รับจริง ๆ ใช่ครับ0 บาทถ้วน ไม่เหลือเงินให้ใช้ชีวิตเลยแม้แต่บาทเดียว ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยไปถึงศาลแล้วก็กลายเป็นกรณีศึกษาที่สำคัญมากๆเลยครับ เรื่องของเรื่องก็คือ พนักงานคนนี้ไปค้ำประกันเงินกู้สหกรณ์ให้เพื่อน แล้วเพื่อนเบี้ยว นายจ้างก็เลยหักเงินเดือนของเขาไปทั้งหมดเลยเพื่อใช้หนี้แทน ผลก็คือ เหลือเงิน0 บาทอย่างที่เห็น ศาลเลยต้องมีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวให้หยุดหักเงินทันที เพราะมองว่าการหักเงินเนี่ยจะต้องไม่ทำให้ลูกจ้างไม่เหลือเงินสำหรับใช้ชีวิต นี่แสดงให้เห็นเลยนะคะว่า แม้แต่การหักที่ดูเหมือนจะถูกกฎหมาย ก็ยังมีลิมิตของมันอยู่ งั้นสรุปอะไรบ้างที่หักได้แบบถูกกฎหมาย มันมีไม่กี่ข้อเองครับ หลักๆ เลยก็คือการชำระหนี้ตามกฎหมาย อย่างเช่นภาษี ประกันสังคม หรือหนี้สหภาพแรงงาน ส่วนการหักเพื่อใช้หนี้สหกรณ์หรือว่าชดใช้ค่าเสียหายที่ลูกจ้างทำเนี่ย จะต้องมีความยินยอมเป็นลายลักษณ์อักษรจากลูกจ้างอย่างชัดเจนเท่านั้นนะครับ ถ้าไม่มีเอกสารยินยอมตัวนี้ก็หักไม่ได้เด็ดขาด เอาละครับ หลังจากที่เราดูรายละเอียดจากเคสต่างๆ กันมาพอสมควรแล้ว ทีนี้เรามาสรุปเป็นประเด็นสำคัญที่ทุกคนควรรู้กันดีกว่า ไม่ว่าจะเป็นฝั่งลูกจ้างหรือนายจ้าง จะได้เข้าใจสิทธิและหน้าที่ของตัวเองได้ดียิ่งขึ้นครับ สำหรับฝั่งลูกจ้างนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลย คือต้องอ่านสัญญาจ้างงานให้ละเอียด และจำไว้เสมอว่าการเซ็นยินยอมเป็นหนังสือนี่มันมีผลผูกมัดมากๆ ส่วนฝั่งนายจ้างก็ต้องจำไว้เลยครับว่า ข้อตกลงทุกอย่างต้องทำเป็นลายลักษณ์อักษร และไม่สามารถโยนภาระค่าใช้จ่ายทางธุรกิจไปให้ลูกจ้างได้ และที่สำคัญที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการหักเงินกรณีไหน ก็ต้องคำนึงถึงการดำรงชีพของลูกจ้างเป็นอันดับแรกเสมอครับ และนี่คือบทสรุปที่ผมว่าทรงพลังที่สุดเลยครับ เป็นข้อที่หลายคนอาจจะยังเข้าใจผิดกันอยู่ นั่นก็คือ ต่อให้ลูกจ้างเซ็นยินยอมในสัญญาว่าจะยอมให้หักค่าใช้จ่ายที่กฎหมายไม่อนุญาตเนี่ย ข้อตกลงส่วนนั้นก็ถือว่าเป็นโมฆะไปเลยครับ ไม่มีผลบังคับใช้ เพราะกฎหมายคุ้มครองแรงงานเป็นกฎหมายที่เกี่ยวกับความสงบเรียบร้อย จะมาตกลงกันให้เป็นผลเสียกับลูกจ้างแบบนี้ไม่ได้ สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้เราได้กลับไปฉุกคิดกันนะครับ ลองกลับไปเปิดสัญญาจ้างงานของตัวเองดู ว่ามีข้อตกลงอะไร ที่อาจจะขัดกับหลักการที่เราคุยกันในวันนี้หรือเปล่า เพราะการเข้าใจสิทธิของตัวเองนี่แหละค่ะ คือเกราะป้องกันที่ดีที่สุดของเราทุกคน